คุณป๋องพรุ่งนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะ
ใช่ครับ
ผมเจอข่าวน่าสนใจดีนะ
ครับ
ครับเป็นข่าวของ กระทรวง การท่องเที่ยวและกีฬา
ครับ
นะกระทรวงการท่องเที่ยวเขา ตกลงก็เสนออันนั้นก็ผ่านสบคชุดใหญ่ใช่ไหมเรื่องที่
ใช่ครับที่ว่ายกเลิก Thailand Pass ใช่ไหมฮะ
อ๋อนะครับพรุ่งนี้เขามีเรื่องเสนอครม.ด้วย
ครับ
นะครับวันนี้มีเนี่ยนะท่านรัฐมนตรี พิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
พิพัฒน์ ครับ อืม
บอกว่าเตรียมจะนำเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการ รัฐทัวร์ไทยรัฐทัวร์ทั่วไทย
โอ
รัฐเนี่ยนะ
้ รัฐ
ร
รัฐเหมือนรัฐบาลอย่างเงี้ยันะ
ฐทัวร์
ทัวร์แบบทัวร์ท่องเที่ยวเนี่ย
ท่องเที่ยวเนี่ยไม่ใช่ทัวร์ที่ไปลงตาม Facebook เขานะ
ไม่ใช่
รัฐทัวร์ทั่วไทย
<laughs> ครับ
นะครับโดยอันเนี้ย คณะกรรมการนโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติหรือว่าททช.เนี่ย
ครับ อืม
เห็นชอบโครงการนี้นะครับ
ครับ
เป็นการกระตุ้นการเดินทางและการใช้จ่ายจากการท่องเที่ยวผ่านการส่งเสริมการเดินทางของข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐ
อ๋อก็เลยเป็นรัฐทัวร์ทั่วไทย
เนี่ยรูปแบบการดำเนินการโครงการนี่ ข้าราชการทั้งหลายฟังเนี่ยนะฮะ
ครับ
รูปแบบการดำเนินการโครงการนี้นะเบื้องต้นเนี่ย คือก็จะเปิดโอกาสให้ข้าราชการ หรือว่าเป็นพนักงานของรัฐนะฮะก็ได้นะครับ
ครับ
สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดได้ในวันธรรมดาโดยไม่ถือเป็นวันลาหยุด
อืม โอ้
ได้สูงสุด2วันเลยนะ
2 วันเลย
ในช่วงเดือนกรกฎาคม
ครับ
ไปถึงเดือนธันวาคม 2565
อ๋อครึ่งปีหลังนี่แหละ
อันนี้จะเป็นหนึ่งในแนวทางการกระตุ้นการท่องเที่ยวและการกระตุ้นค่าใช้จ่ายจากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น
ครับ
ทีนี้ คือที่ไม่ต้องลาเนี่ยนะฮะ2 วันเนี่ย
ครับ
รัฐมนตรีขยายความบอกอย่างเงี้ยนะ คือให้ทำงานนอกสถานที่
ครับ
ติดต่อกัน2วันก็ได้
อืม
หรือจะแยกเป็นวันก็ได้
ครับ
หรือจะเป็นวันศุกร์หรือวันจันทร์เพื่อมันจะได้เป็นหยุดยาว3วันไปเลยก็ได้นะครับ
อา อ๋อ ครับ
โดยไม่ถือเป็นวันลา เพื่อจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม ครับ
โดยไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเดินทางไปในเมืองรองเท่านั้นนะ
อาจังหวัดอะไรก็ได้เลย
ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้นะครับโดยกระทรวงการท่องเที่ยวจะเป็นหน่วยงานนำร่องเรื่องนี้
ครับ อืม
ทั้งนี้ในการดำเนินโครงการรัฐทัวร์ไทยเนี่ย
รัฐทัวร์ทั่วไทย
รัฐทัวร์ทั่วไทยเนี่ย
ครับ
<laughs> เรียกยากเลยกันนะ จะมีลักษณะเดียวกับแนวทางการส่งเสริม
<laughs>
workation
อืม
คือการทำงานในขณะท่องเที่ยว
เที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยอา
ถ้าเป็นวันหยุดก็เรียกนะ workation
ใช่ Workation นะครับ
อันนี้เป็น workation เนี่ยคุณป๋อง
ใช่ครับ
นะครับทำงานในขณะท่องเที่ยว ซึ่งที่ผ่านมากระทรวงการท่องเที่ยวและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.
ครับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวในภาคนี้ในภาคเอกชน
อืม
หรือมีลักษณะเดียวกับ work from anywhere
อา
work from anywhere คือทำงานที่ไหนก็ได้
ใช่ครับ
นะครับคือการทำงานจากที่ไหนก็ได้ซึ่งที่ผ่านมามีองค์กรหลายแห่งสนับสนุนการทำงานในลักษณะนี้นะครับ
อืม
รัฐมนตรีพิพัฒน์บอกว่าโครงการรัฐทัวร์ทั่วไทย
ครับ
ถือเป็นโครงการใหม่ที่จะเข้ามากระตุ้นการท่องเที่ยวไทยในช่วงที่เหลือของปี 2565 และน่าจะเริ่มโครงการได้ในเดือนกรกฎาคม
อืม
2565
ครั บ
ซึ่งจะเข้ามาสนับสนุนโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4ส่วนต่อขยาย
อ๋อ
1.5 ล้านสิทธิ์อีกทางหนึ่งด้วยนะ
เออก็ใช้ร่วมกันได้ใช้โครงสองโครงการนี้ร่วมกันได้
เข้าใจว่า คือผ่านททช.แล้วนะแต่ว่ามันต้องผ่านครม.ด้วย
ครับ ใช่ใช่
ผ่านครม. ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยเข้าใจว่าท่านออกมาให้ข่าววันนี้ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็คงจะนำเสนอเข้าครม.เลยเนี่ยนะฮะ
ครับ อาเดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้ครมจะเคาะไหม
น่าสนใจนะคุณป๋องนะ
เออนะครับ
รัฐทัวร์ทั่วไทย Workation ไปทำงาน ที่ไหนก็ได้
ใช่นะ
ไม่ใช่เฉพาะเมืองรองด้วยนะ
ใช่ไม่ใช่เฉพาะโครงการเที่ยวเมืองรองอย่างนั้นนะครับนี่คือสามารถแบบไปตรงไหนก็ได้เลยในประเทศไทยอะแต่ว่าถ้าคุณจะใช้เราเที่ยวด้วยกันร่วมด้วยเนี่ยก็ต้องเป็นจังหวัดที่คุณไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดนั้นนะครับ
ครับ
เออเพราะสมมุติว่าใช้วันลาแล้วอยู่บ้านเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ตรงวัตถุประสงค์นะเพราะอันนี้เขาต้องการให้เงินมันเดินสะพัดไป
อ๋อเหรอ
ใน ท้องที่ต่างๆนะครับ
ครับ
ก็เลยให้ไปเที่ยวเสีย
เรื่องการท่องเที่ยวเดี๋ยวผมเห็นลุงป้อมพูดเรื่อง เมืองอะไรนะเพิ่ม12เมืองอะคุณป๋อง
เพิ่ม 12 เมืองท่องเที่ยวเหรอเห็นผมคุณเห็นอยู่เลยนะครับ
เดี๋ยวนะนะครับ
ครับ
พอดี วันนี้ ทีมงาน
โปรดิวเซอร์เราป่วย
<laughs> มาไม่เต็มนะ
ฉีดวัคซีนมาแล้วแพ้ นะครับ
นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ครับ
เนี่ยผมเจอแล้วนะครับ
ครับ
บิ๊กป้อมชู12เมืองเก่าเน้นคุณค่าอัตลักษณ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
อืม
นี่เขามีรายละเอียดบอกว่าในที่ประชุม
ครับ
ที่ห้องประชุมของมูลนิธิป่ารอยต่อ5จังหวัดวันนี้นะฮะ
ครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์
ครับ
และเมืองเก่า
อืม
ครั้งที่ 1/2565 ร่วมกับการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะโดยมีคุณจตุพรบุรุษพัฒน์
ครับ ครับ ครับ
ปลัดกระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นกรรมการมีดร.
ครับ อืม
พิรุณไสยสิทธิพานิชเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทำหน้าที่เลขานุการ
ครับ อืม
แล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิมีกรรมการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมอีกหลายองค์กรเนี่ยนะครับ
ครับที่ประชุมคณะกรรมการได้ให้ความสำคัญต่อการขับเคลื่อนการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าให้สามารถรักษาอัตลักษณ์และบริบทของเมืองเก่าให้บังเกิดผลเป็นรูปธรรม โดยได้เห็นชอบต่อแผนแม่บทและผังแม่บทการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่าสงขลาที่จะผลักดันให้เป็นเมืองเก่าสู่การเป็นเมืองอนุรักษ์อย่างสากล รวมถึงเร่งขับเคลื่อนการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่าให้ครบถ้วนทั้ง 36 เมืองจากที่ดำเนินการไปแล้ว 24 เมืองและให้ดำเนินการในอีก 12 เมืองอย่างเร่งด่วน ได้แก่เมืองเก่ากำแพงเพชรตะกั่วป่าเพชรบุรีแม่ฮ่องสอนกาญจนบุรียะลานราธิวาสพิษณุโลกร้อยเอ็ดอุทัยธานีตรังและฉะเชิงเทรานะครับ ให้สำนักงบประมาณจัดสรรงบกลางปี 2566 ให้กระทรวงมหาดไทยเพื่อการนี้ เพื่อให้การบริหารจัดการเมืองเก่าที่สำคัญในระดับจังหวัด เกิดการบูรณาการแล้วก็มีส่วนร่วม อันจะเป็นการปกป้องเมืองเก่าให้ทรงคุณค่าพร้อมไปกับการพัฒนาเมืองเก่าให้สอดคล้องกับบริบทแล้วก็อัตลักษณ์ของพื้นที่ด้วย คณะกรรมการได้เห็นชอบปรับปรุงองค์ประกอบคณะอนุกรรมการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่า รายเมืองทั้ง 36 เมือง ให้มีสัดส่วนของภาคต่างๆ ที่เหมาะสมและสมดุล ทั้งภาครัฐ ภาคประชาสังคม และภาคประชาชนนะครับ นอกจากนี้ที่ประชุมคณะกรรมการได้ให้ความสำคัญต่อรูปแบบอาคารที่จะก่อสร้างในกรุงรัตนโกสินทร์ต้องสอดคล้องกับบริบทแล้วก็อัตลักษณ์ของพื้นที่ ซึ่งมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และต้องเป็นไปตามข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนเอื้อประโยชน์ต่อการใช้สอยและอนุรักษ์พลังงานด้วย ก็เลยเห็นชอบโครงการก่อสร้างอาคารสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลและชายฝั่ง ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ต่อเนื่องกรุงรัตนโกสินทร์ชั้นนอก โดยอาคารนี้จะเป็นตัวอย่างการออกแบบอาคารของภาครัฐที่อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ต่อไป ผลจากการขับเคลื่อนการดำเนินงานอนุรักษ์และพัฒนาในกรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่า ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่าความสำคัญ จะนำไปสู่การส่งเสริมการท่องเที่ยว ควบคู่ไปกับการสร้างงานและสร้างรายได้ที่ยั่งยืน รวมถึงส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจของประชาชน ตลอดจนสร้างความภาคภูมิใจและความตระหนักถึงคุณค่าของมรดกทางวัฒนธรรมของเมืองเก่าครับ
อ่าครับ ก็ เรื่องท่องเที่ยวเราก็คาดหวังนะคุณป๋องนะ
ใช่ครับฟันเฟืองตัวใหญ่ตัวสำคัญของเศรษฐกิจไทยเลย
หลังจาก อืม ใช่ใช่นะครับแล้วก็เนี่ยหลังจาก เรื่องการผ่อนคลาย
ครับ
เรื่องของมาตรการต่างๆซึ่งจะผ่อนคลายมากยิ่งยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็ต้องดูฮะเรื่องของการท่องเที่ยวถ้ากลับมาคึกคักคึกคืนนะ
ครับ
ทั้งนักท่องเที่ยวมาบ้านเราสะดวกขึ้นนะฮะ
อืม
ทั้งอะไรล่ะทั้งเราก็เที่ยวอย่างที่โครงการที่ท่าน รัฐมนตรีพิพัฒน์พยายามจะผลักดันเนี่ยนะฮะ
รัฐทัวร์ทั่วไทย
ผมว่าก็จะช่วยฟื้นการท่องเที่ยวได้เร็วขึ้น
ครับ อ่า
นะครับซึ่งอันนี้ก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจเราขยับตัวได้เร็วขึ้นนะครับน่าสนใจดีนะคุณปอง
ครับ อืมท่าน รัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะบอกว่า
ครับ
ตั้งเป้าไว้ว่านักท่องเที่ยวปีนี้จะต้องให้ได้สัก10 ล้าน
เหรอ
โอ้ใช่อ่ะน่าบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะยกเลิก
โอ้
Thailand Pass เริ่มวันที่1กรกฎาคมใช่ไหมสำหรับชาวต่างชาติสำหรับคนไทยเนี่ยยกเลิกไปตั้งแต่1มิถุนายนละ
ครับ อือฮึ
คาดหวังว่าคนจะเดินทางเข้ามาเนี่ยเอาให้ถึงเวลา50,000 คน
อื
นะจากตอนนี้ประมาณ 25,000 คน
ม ครับ
น่าได้อีกเท่าหนึ่งทีนี้เดี๋ยวมันจะเข้าสู่ช่วง low season แล้วแหละแต่ว่าทำไว้ก่อนเลยเตรียมรอรับตอน
อือฮึ
high season ตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นไปนะครับ
ครับคือจะให้ฟื้นเหมือนกับก่อนโควิดเลยมันคงจะยังไม่ถึงขนาดเป็น
โควิด ใช่
อย่างนั้นได้หรอกนะครับเพียงแต่ว่ามันก็จะ
ครับ
ขยับตัวเริ่มแรกได้ระดับหนึ่งนะครับก็
สูงขึ้น ครับ เพราะว่าจีนเขาก็ยังไม่ให้คนของเขาออกมาเที่ยวนอกประเทศอยู่
เอ้ยเขาก็หนักเลยครับ
ไม่ ใช่ฮะเขาก็ยังเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวคลายเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวคลายของเขาอยู่นะ
บีบ นะ